สวิงอยู่ไหนครับ สวิงไม่ทันเลยครับผม ครับผมปีไก่ได้ตัวนะ ตัวใหญ่นะครับ โทฟี่ โทฟี่โทฟี่นะครับตัวนี้ไม่ใหญ่นะ ปีปีอย่าวิ่งมาเกินนะปี โอ้ยไอ้ลอยก้อนพี่ไอ้ลอยเลยจ้วงเต็มนะครับติดเต็มนะสุดยอด ครับ อรุณสวัสดิ์นะครับนานาทุกท่านนะครับกับตีห้าหัวรุ้งนะครับอ่าภาษาใต้คุณก้นกับตีห้าหัวรุ้งนะครับ สวัสดีนานาที่ชื่นชอบการตกปลาเป็นชีวิตจิตใจเหมือนผมนะครับทริปนี้ก็ อ่าถ้าเจอกันหัวรุ้งนี้ออกเรือครับผม ออกเรือครับก็ได้จองเรือของไตตาดนครศรีธรรมราชไว้นะครับ ไตไตตาดแห่งเล่งเล่มตะลุ่มพุกกันนะครับทริปนี้ก็จะไปตามหาปลากุเรานะครับปลาเรานะไปจิกปลาเราไปจิกปลาเรา ไปที่แล้วนะครับปลาดไปไล่ตัวนะครับนานาปลาดกินปลาดกินลุดไปไล่ตัวครับทริปนี้จะไปแก้มือนะ <laughs> ครับ ก็มีปีปีตามไปซ่องซ่องทานด้วยนะครับปีไก่กับปีจอมนะครับ ช่องนี้ช่องตกปลาไปกับเจี๊ยบนะครับนานานะเป็นช่องตกปลานะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับนานา โอเคครับวันนี้จะถึงร้านน้ำแข็งครับซื้อน้ำแข็งกันก่อนนะครับนานานะ โอเคครับคอยติดตามผลงานด้วยนะครับขอบคุณครับ นี่ครับปีจอมนะครับ ปีไก่ ครับ พร้อมไหมพร้อมไหม ไปนะครับพร้อมรบ ครับ ครับไปเอากุ้งกันนะครับหลังจากนี้นะครับเว เวมาเอากุ้งบ้านลุงอ้วนกันสักนิดกับติดไม้ติดมือ ลุงลุงอ้วนลุงอ้วนกุ้งเป็นนะครับปากนครนะครับซอยสามที่บ้านนะนะนะ แววกุ้งเป็นมาติดไม้ติดมือสักนิดนึงครับผม เดี๋ยวยกมาแลกกุ้งตัวบาทกันว้าว ปลาปงผมเงียบปึ๊ดเลยลุงเงิน <laughs> บางที รางเลวปากนั่งลุงเงินนะ
ไม่ค่อยมีปลาแล้ว
โอ้เงียบปึ๊ดเลยครับ
บ้านเรามันได้อยู่ตรงนี้มันได้เรื่อย
อืม
ไม่ได้มีอะไรไม่มี
กันนี้เอาวันนี้ก็ลุงอ้วนไปก่อน
ตรงทางเข้าบ้าน
อืมนี่ครับกุ้งเป็นบานลุงอ้วนนะครับหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทมีนะครับ
ไปเลย ไม่ต้องล็อกเลย
โอ้เสร็จแล้วโรยใต้เลย <laughs> ไปครับไปโอเคครับมาเวมากุ้งติดไม้ติดมือ ครับผม ตรงนี้มีชื่อด้วยไหมถนน ซุกอะไรเดี๋ยว ซุกข้าปีบ้านนะครับซ้ำนะ ผ่านซ้ำปากนครนะ
แต่ว่าพออยู่ข้าวเราเดี๋ยวเจ้าเล็กกัน
จริงนะ
เออนี่เจ้าเล็กแล้วนี่เรา
ครับ ซอยรวมพัฒนาสี่นะครับ
ซึ่ง
ซอยร่วมพัฒนาสี่
ตรงนี้กันน้ำไม่อยู่แล้วนะ
ถึงแล้วนะครับที่จอดเรือไตตา ตัดโค้งนิดนึง ถึงแล้ว ที่จอดเรือไตตาด นี่ครับไตตาดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ โชคป่าไส้นะครับของไตตาดนะ ไตตาดมันเครื่องบินเลยครับมีกล้องดำกันเลยได้หนู <laughs> ไตตาดมี <laughs> ไตตาดมีกล้องดำกัน <laughs> โอเคครับคนกล้องลงเรือกันนะครับ ระเบียงกันเบ็ดกับผม พี่จอมพี่ไก่โอเคครับ พร้อมอกนะครับนานานะอะไร นี่นะครับปากเอาปากนครนะครับนานานะปากเอาปากนคร เทียบเลยทีเดียวครับวันนี้นะ นี่พี่จอมพี่ไก่ครับ สามคนนะครับนานานี่ นี่พุ่งกาน้ำ กาน้ำมาทำอะไรตรงนี้นี่ เยอะนะ เล่มตะลุมพุกนะครับนานานะ
พอเม็ดน้ำน้ำมาได้เลยทีนี้
ไอเล่มตะลุมพุกอ่าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ไม่กลับได้เลย ป้าเอาไปต่อไปออกมา
นี่ครับ ครับตึงเร็วนะครับของปากการังเที่ยงครับ นี่เยอะลังก็ มีนานาอยู่ช่องเท่าลำนะครับสนุกสนานกันนะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน นะครับ มาเร็วเตี๋ยวเต็มไหมเต็มยกได้เลยกับตัวเล็กของ กับผมปีไก่นะครับ ยกเลยยกเลยยกเลย โอเคครับปีไก่นะครับมาตัวแรกโอ้ปีไก่มาตัวร่องกับผมปีจอมปีไก่ปีจอมมาตัวแรกปีไก่มาตัวร่องกับผม ส่วนเจี๊ยบกับไตเอออย่างผลิตเลยครับ ไว้โชว์ตาจับไม่ถูกบ่าเลยจับกลมมิดเลยโอเคครับ ตัวนั้นนะครับนะนะนะท้ายไม่ค่อยตันดีเลยมันจังว่าบัวนะครับแต่วันนี้นะ กับเรือแข้งเลยนะตัวนี้นะ ตัวตัวนี้เรือแข้งเลยนะครับขันนั้นกี่นิด กลับมาเลยนะครับกูเรานะครับ โอ้โหเกี่ยวทะลังมากับบอดไรแดงจังครับผมเกี่ยววัวโนกมาเลยนะตัวนี้นะ กล้อง พี่เจ้ามีตัวนะครับผม มัน ตัวเล็กเด้อ มัน
เดี๋ยวมันไม่วิ่งอ่ะ
วิ่งปลื้อจน <laughs> ตัวไม่ใหญ่นะครับนะนะนะกาวกุ้งอ้าว ดังเอานี่ถ้าแดงอ่ะลุดนะครับนะ
โปรเชียบอัดแล้วกับว่าเจ้านี่ กูเราตัวเล็กของโปรเชียบกับ จะเอาขึ้นได้ไหมลุ้นกันครับ
พี่ไปใกล้ตาไล่ที่คนครับ
คุณโลกับเอ็นเก่าเข้ามาเร็วครับ โอเคกับได้ครับผม คุณโลกับ ดูกันชัดๆครับ นี่
อ่า ปีไก่ตัวช่องนะครับ double two double two มาแล้วนะครับผม สุดยอดโอ้โหโอ้ยโอ้ยวิ่งนะครับก้มไม่ใช่เราครับนี่กดจัดๆนะครับพี่จอมช่วยน้องกันนี่น้องเล่นคลิปอยู่กับ <laughs> ขอโทษครับผมมาแล้วนะครับกล้องปีไก่นะครับปีไก่โอ้ติดขูติดขูบนกูบนกูเราทำอะไรเลยเดี๋ยวช่วยเกี้ยวนะครับบนกูนะบนกูนะ สุดยอดเลยครับ ป่าเราป่าป่ากูเราก็เราครับผม เอ้ากล้องปีไก่ใจครับกล้องพี่จอม พี่จอมปล่อยนะ มาแล้วนะครับมาแล้วนะ ไม่อะ ดื้อจังดื้อจังตัวนี้ครับ ว้าบสุดยอดเลยครับใจตาตะคนที่ธรรมราชนะครับผม นี่ครับปีไก่นะครับผม ปีไก่ปีไก่น้องทำเต็มไม่ติดกับผมน้องตามไม่ทันเลยครับปัจจุบันดุนจองครับผม
ไปเยียบตะมันอีกแล้วครับ จิกกิ้งกูเรากับเรือไตตัดครับ เรียบร้อยครับ
ตัวปึ๊บพราบฝาป้มกองไทยตัดสุดยอดเลยครับผม ไทยตัดยบมุมกลองผมอยู่นิดหนึ่งนะครับผมนี่นะครับปลากุเรานะครับเล่นตะลุมพุกนะครับสุดยอดเลย ของไทยตัดครับ double two ครับผมสวิงอยู่ไหนครับ สวิงไม่ทันเลยครับผม โอ้มันจบเข้าหัวแดงไทยครับ อ่านี่ครับผมไตตาดนครศรีนะครับสุดยอดเลยครับแล่งแข้งตะลุมพุกนะครับผมสุดยอดเลย ปี ปีไก่นะครับปีไก่นะ ตัวที่สี่ของปีไก่นะครับ ปีก้อยปีปีจอมผมรบกวนที่แล้วดิครับจนทำงานกูกันที่ดิ ทำงานกูไอ้ที่ตักปลาที่ก็ตดกับพี่ก็ตด ก็ช่วยนะครับ มาเร็วนะครับมาเร็วอยู่ใต้เรือเลยนะกำลังขึ้นนะครับผม ครับผม แต่ปลาปลาไม่ใหญ่มากนะครับพอได้สนุกกันนานๆนะ ปลาไม่ใหญ่มาก อู้ตามตามไม่ตักตัวล้างกันตัวล้างก็ตาม <laughs> สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนะครับพี่ไก่พี่จอมนะครับครับกล้องพี่ไก่ตัวที่ห้านะ ห้าไหม อ่า ตักไปกันตายคลิปไปกันกับสุดยอดไปเลยครับ วาบ กับป้มพี่ไก่นะครับ สุดยอดเลยครับ กล้องพี่จอมกับตัวแต่ไรป้มนับไปตุกแล้วพี่ไก่ช่วยได้ยุบเราเรือ ครับ ปลาเราปลาเราปลาเราเกี่ยวเกี่ยวปากกับผมเกี่ยวปาก ปลาเรากับตรงนี้ใจไม่ใหญ่นะครับนานาพอได้สนุกกันนะครับ มาเร็วครับ อย่า มาเร็วครับมาเร็ว ว้าบกาววิ่งไปโดยธรรมชาติครับผมครับพี่จอมนะครับสุดยอดเลย มาดูวิธีการกันมั่งครับ ขวางออกนอกนะครับ ขวางออกไปข้างนอก เดี๋ยวถึงกา มุนปลึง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  มาเก๋ๆครับ ฟับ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 โชคโลกที่ ปล่อยตักปล่อยตกนะครับ ครับ ควับฟับฟับฟับแล้วก็ แล้วก็ปล่อยตกนะครับอ่านี่ครับผมมุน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 แล้วก็ปล่อยตกครับ มีตัวไม่นานกับปลาเรานะ ถ้ามันกัดนะ <laughs> นี่ครับผม ขาเมวที่นี่เออขามือไอ้ นี่ครับ มุนต้องร่ำรบปล่อยตกกับตามที่รบมารบปล่อยตกนะครับนั่นนะนะ ไอ้เยือกละรุดอยู่หน้าดินนะ ครับใครจะโดนก้นครับ ผมยึดยึดการตกไปแวบนึงครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน เอาเร็วโอ้ยังซ้อมซ้อมพี่มันได้เฮีย เอาเร็ว ไม่ใช่พี่ ยังไงน้ำพี่มาเยอะ <laughs> โอเคคอยปอบต้นติด พอเราไม่ใต้ปลาติดดีจัง ครับขวางออกไปนะครับ มาเลยนะครับพี่ไก่นะครับ ไม่อยากจะนับเต็มเราท่าตามทันแกนี่เลยแล้วครับ
ไม่ต้องยกร้อยนะ มันเลี้ยงมาในน้ำมันไม่ต้องยก
มาเร็วนะครับมาเร็ว ตรงนี้มีไส้ถ้วยว่านะตรงนี้ไส้ถ้วยครับ นี่ อย่าล้าวที่ อย่าล้าวที่ โอ้โห ให้หันหน้าก้าวเลยตักเลย
จุ๊บจุ๊บ
อืมได้เลยนะครับผมจุลมุนตะกี้ตัวนี้นะโอเคข้อเหนือต่อกับข้องไตตัดมาอีกตัวหนึ่งครับผมผมไปตักปลอมตะวิ่งนำมากันกับผมข้องไตตัดนำมาอีกตัวหนึ่ง ครับไตตัดนครที่ธรรมราชนะครับติดต่อจองเรือกันได้เลยครับผมทีนี้มีแต่ความมั่นนะครับ นี่
ยกเลย
ไม่จันไตโตก็โทษครับผมไตยกเลยผมกับชุนละมุนอยู่ก็โทษครับก็โทษนี่ครับผม
ตัวเองกับตัวเอง
สุดยอดเลยนะครับ <laughs> ใช้ได้นะครับนะนะ คนนานกับในลังนะครับ ฟอบฟอบฟอบ ไม่ได้ปาตีตั้งกล้องมากันครับ เอาเบ็ดกระมดเรือสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เอาเอาปุ๊บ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  ขวางเลยวะ มุนเหลือปล่อยตกมุนเหลือปล่อยตกนะครับปลาเรากินจะได้นะครับวันนี้ที่ปลาตัวเลย โอเคครับ นี่เอากล้องไตตัด <laughs> กล้องไตตัดกินนิดนะครับผม โอเคครับตัวใหญ่นะครับ โทฟี่ปิดโทฟี่โทฟี่นะครับตัวนี้มีใหญ่นะ ปีปีอย่าวิ่งมาเกินนะพี่ กองอยู่ข้างหลังกันนะ กองอยู่ข้างหลังกันนะครับตัวนี้ใหญ่นะ ความพยายามอยู่ที่นี่ความพยายามอยู่นั่นครับตองอยู่นี่ไอ้ยาหลักเปลี่ยนมุมกับผม
ไม่เอา พยายามพยายาม
หลักเปลี่ยนมุมตัวนี้หนุ่ยไส้นะครับตัวนี้ โอ้ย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 
สายหวานสายหวาน
ไปใหญ่วันนะไปโลกแข้งนี่
ฮะ
โลกแข้ง
โอ้ย โอ้ย โจเล่เลยมึง ป่าเรานะครับเราใหญ่นะ
โอ้โห
ไม่กว้างเลยตัวนี้ดื้อจังกับตัวนี้ดื้อ เสียงเราออกตลอดเลยนะ
มันวิ่งเอาไว้มันวิ่งไป
อ๋อสายร่างไป
มาตรงนี้เป็นกองอยู่นะพี่ กินหน้ากองบดีของพี่เลยเดียว จะเอาขึ้นมาได้ไหมนะครับมาลุ้นกันนะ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  ปลากูเราเล่มตะลุมพุกนะครับ โอ้ยเอาเข้าจันเลยครับแสดงว่ามันมีใจนะ เอาเข้าจันครับ
มา
<laughs> โปรใจวันครับผมกันนอนนะจบกันนอน จบไม่โกรจิกเลยแบบนั้นนะ
รวนไปรวน
โอ้โห ย่อยนะครับของย่อยนะ โอ้ยให้ลอยก้อนเบียร์ให้ลอยเลยจ้วงเต็มนะครับติดเต็มนะสุดยอดวู้ ใหญ่ว่าเปือน ใหญ่ว่าเปือนตัวนี้ติดซ้ำกับซ้ำว่านะ ซ้ำโลว่าครับ โอ้ย สุดยอดเลย โอ้ยตัวนี้สุดยอดนะครับโทฟี่ขึ้นมาท่ามที่ตัวนะ สุดยอดสุดยอดครับผม นี่ครับครูเราครับ ขอบคุณครับ
เปิดไหมตา
กลาดข้าวฟุ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่พี่จอมกับไตตาดใกล้จะได้ก่อนนะขย่าขย่าหน่อยนะครับหน้าดินนะ ครับไมโครจิกสามทิพกรัม ยังนะครับยังไม่กินนะ ยังดื้อนะ
อ๋อได้
โอ้ไตตาดกินแล้วนะครับ มันรุกหลุดกลาดไม้ นะครับของไตตาดกินแล้วนะผมก็เล่ไม่เต็มทันนะเดียว นะครับเย้าๆนี่ครับผมหน้าดินนะ ขย่าใจกันขย่าขย่าเหมือนเดิมกับกลุดกลาดนะครับ
ข้าเจ้าหรือดื่ม
ใส่ปลาทอดนะครับนานานะ ใส่ปลาทอดสุดยอดไปเลย ครับเนี่ยนะครับมาเร็ว โอ้ยไตตาดนะคนที่นะครับ
ข้าเจ้าหรือดื่ม
ใจกันขย่าขย่ากับกับผมกลุดกลาดมาเป็นโค้งเลยนะกับข้าวลังไปมั่งเร็วนี่มาตังไอ้ยา ร้อนไปทางนี้ทางนี้กินเลยยะละกา
กี่ไอ้นะกี่ไอ้กลงเลยเหรอ้
ไอ ยาบอกควับปั๊บทางนี้ควับเลย
กี่ไอ้กลง
ไม่ต้องจับปลาต้องเดี๋ยวปลามันยังไม่เลี้ยง
ยา พี่จอมนะครับพี่จอม
กี่ไอ้กลงยังอยู่เลยเหรอ
ขย่ากรุดกราดนู่นพี่ไก่เอากันแล้วครับสุดยอดไปเลยกับป่าเรามันก็หยุดกินสักนิดหนึ่งครับผมผักผักน้ำป่าเรานะครับมาขย่ากรุดกราดกันนะครับ
ฮัลโหล
เอ้ ปลากรุดกราดหรือว่าปลาอีคุดนะครับ อืม
เห็นเขาจะไหนกันเขาเรียกปลาหัวเล็กกันนะ
นี่กล้องไตหนึ่งลำนะครับอยู่คูกันนะ ยังอยู่คูยังไม่ทิ้งกันนะครับ อากาศก็ สบายสบายเงียบกริบเงียบกริบครับ แต่เด้ ไม่ลมแปลมเดียว <laughs> ร้อนตับแตกไปเลย <laughs> ลมไม่มีแปลมเดียวร้อนตับแตกไปเลยครับผม คลื่นก็ไม่มีอีกเดียวมาจากคุณรื่นชม <laughs> เอ้ แต่สนุกดีนะครับเรือลำนี้ฮะไต ไตป่ามาปลาตลอดปีไก่หัดเลยแล้วครับผมจะเปปีไก่เลยครับผมวัดอันมาเลยทางนี้ทางนี้วัดเลยแล้วครับ นี่ครับ ทางนี้ใจกุ้งเป็นนะครับ เป็นกรูดคลาดโอ้กุ้งตายกุ้งตายครับ
คงตาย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 
แสดงว่าพึ่งเป็น เนี่ยกับตัวแถวนี้นะครับนานาไม่ใหญ่มากนะพอดีโทษนะครับ แต่ผมว่าถ้าไม่ใช่โทษเดียวเลยนะไล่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 โทษแม่นะครับเต็มลังไม่เร็ว
อืม
<laughs> โอ้ยังอยู่เลยยังอยู่เลยค่ะกลองนองเลยไอ้ย่าสุดยอดไปเลยครับ
อุ้ยเลือด
ไอ้ย่าอย่าให้รุดเถอะพี่
เออ เอ้ย
เอาไม่ไม่ลงไปไม่ตา ลงไปไม่ตาเผื่อบีบ้าบีบ้าชอบผมจำได้บีบ้าชอบตัวเล็ก นั่นแต่ตาทำอะไรอยู่แล้ว
ที่บ้านผมตัวตัวเล็กแต่ว่าพวกที่ขันเก็ตจันนะ
เบ็ดก็ เบ็ดก็กำลังนี้หมดครับผมจริงปลากินทั้งวันนะครับวันนี้นะปลากินตลอดนะแต่ผมใต้มั่งไม่ใต้มั่งนะ ดีใต้ใต้ลำบากตะคิดกับปลาก็กินมั่วโคลงไก่ใต้ <laughs> วันนี้ปลากินดีถึงใส่จะไม่ใหญ่นะครับได้จำโวมาสักสามสี่ตัวนะ แต่สนุกนะครับสนุกไตตาดนครที่จบพานานามาดู ปลาที่ได้นะวันนี้กินจะได้นะครับเดี๋ยวผมเบ็ดมดเทียกลาง กลางวันเที่ยงกับช่วงบ่ายกับปลากากินนะครับวันนี้
เออ เอ็นทรี
โอ้อินทรีแท้มาตึงตัว ครับ
โอ้โห
โอ
my god.
้ โอ้ เต็มลังเลยนะครับลังของไตตาดนี่มาดูผลงานกันกับผมนานานะ นี่กับผลงานของวันนี้นะ มีไส้เยอะๆอยู่นะ นี่ก็มีกรุดลาดมาแต้มนะ กรุดลาดกับปลาเราเป็นลักนะครับไปจิกกูเรานะเราจะตามมา นี่ทริปแกมือนะครับ มันมือเลยทีเดียว
อ๋อเนี่ย
อืม
ติดต่อเนี่ยเนี่ยลงไปตู้เลยนะ
นี่นะครับ ผมปิดไตตาดอย่าลบที่กับป้อมไตตาดนครที่ธรรมราชนี่กับป้อมลำนี้แหละสุดยอดไปเลยครับ อ่า นี่พี่จอมพี่ไก่กับป้อมสองคน นี่พี่ ไอ้ยา <laughs> พี่จอมพี่จอมกับผมโอเคกับพ้นนานนะครับ ฝากนานาติดตามรับชมกันนะครับ นี่กับตกปลาไปกับเจี๊ยบนะ ขอบคุณครับ